เรื่อง อย่าหลงคำอวยอย่าเชื่อเพราะถูกใจ ใครที่ติดตาม YouTube หรือว่า TikTok หรือแม้กระทั่ง Facebook ในระยะหลังๆนี้จะพบว่ามีคลิปที่ทำในลักษณะชื่นชมสรรเสริญเมืองไทยออกมามากมาย อย่างเช่นชมอาหารไทยว่าอร่อยที่สุดในโลกบ้างละ บางรายถึงก็บอกว่าอาหารไทยเปลี่ยนชีวิตผมหรือว่าเปลี่ยนชีวิตฉันได้เลย บางคลิปก็พูดว่าคนไทยน่ารักที่สุดในโลกเลย ยิ้มแย้มแจ่มใสใจดี บางคลิปก็บอกว่าพระพุทธศาสนาไทยดีที่สุดในโลก ส่วนใหญ่คนที่ทำคลิปเช่นนี้ก็เป็นชาวต่างชาติ หรือบางคนที่เป็นชาวต่างชาติที่พูดภาษาไทยได้อย่างชัดเจนดี บางคนก็ร้องเพลงไทยได้เลย ร้องเพลงแหล่ก็ได้ แล้วพูดสรรเสริญศิลปะไทยในเรื่องนี้ มีหลายๆคนได้ตั้งข้อสังเกตว่าคลิปพวกนี้จำนวนไม่น้อยเลยทำขึ้นเพื่ออวยคนไทย เพื่ออะไรกัน ก็เพื่อเรียกยอดวิวการเข้าชม เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าทำคลิปแบบนี้คนไทยจะติดตามพวกเขาเยอะมาก ยอดวิวก็จะเพิ่มขึ้นเพราะว่ามีการแชร์ไปให้เพื่อนๆคนละหลายๆรายถ้าคนเป็นหมื่นนี่ก็เป็นแสนคนที่ไปตามยอดวิวนี้ พอยอดวิวเพิ่มขึ้นก็มีผู้ติดตามมากขึ้น สิ่งที่จะตามมาก็คือ มีโอกาสทางธุรกิจเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโฆษณามีสปอนเซอร์ เพราะว่ายอดวิวสูงคนดูเป็นแสนเป็นล้าน บางทีก็ได้รับเชิญไปออกงานอีเวนต์ถ้าเป็นชาวต่างชาติหรือว่าฝรั่งที่อยู่ในเมืองไทยเป็นที่รู้จักโด่งดังก็ได้รับเชิญไปออกในงานอีเวนต์หรือไม่เช่นนั้นก็บางคนก็แค่หวังผลว่ามาเมืองไทยแล้วจะได้วีซ่าง่ายขึ้น เพราะว่ามีผลงานอวดว่าผมนั้นได้เชิดชูเมืองไทยได้สรรเสริญคนไทย พูดง่ายๆก็คือว่ามันเป็นคลิปที่ไม่ได้เกิดจากความจริงใจเท่าไหร่นักแต่ว่าต้องการอวย มีศัพท์ที่เขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเป็นภาษาฝรั่งไทยไบติ้งถ้าแปลเป็นไทยก็คือตกเบ็ดคนไทยเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าตกเบ็ดคนไทยเอาเหยื่อมาล่อให้คนไทยนั้นงับจะได้เพิ่มยอดวิวเพิ่มยอดแชร์ เราต้องระวังเพราะว่าถ้าเราไปหลงเชื่อก็จะบ่มเพาะนิสัยในทางที่ไม่ดีให้กับตัวเราได้ด้วยคือนิสัยที่ชอบในคำสรรเสริญเยินยอรวมไปถึงคำป้อยอและใครที่มีนิสัยเช่นนี้ก็มักจะไม่เจริญเท่าไหร่นักเพราะว่าเวลาใครที่เขาไม่สรรเสริญป้อยอเรา เราก็จะไม่ชอบคนคนนั้นบางทีคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนเราก็เป็นได้ เราไม่ชอบเพื่อนคนนี้เพราะเขาไม่ค่อยสรรเสริญเยินยอในตัวเราใช่ไหม แต่อีกคนหนึ่งกับเยินยอตัวเรามากมายเหลือเกิน เราก็มักจะชอบคนคนนี้ เวลาที่เขามาขอยืมเงินเราก็จะให้ทันทีไม่พูดมาก พูดง่ายๆก็คือถ้าเรามีนิสัยเช่นนี้ เราก็จะถูกหลอกได้ง่ายๆนั่นเอง แต่มันก็จะสร้างนิสัยที่ไม่ดีให้กับตัวตนของเรา ประเภทว่าเจอคำตำหนิคำทักท้วงก็จะโกรธขึ้นทันที นอกนั้นยังจะสร้างความทุกข์ให้กับตัวตนอีกด้วย นอกจากจะถูกหลอกง่ายๆแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เกิดเป็นความทุกข์ง่ายๆอีกด้วย เวลาที่มีคนเขาไม่ชื่นชมในตัวเรา เวลาคนเขาตำหนิตัวเรา แค่ไม่ชื่นชมตัวเรา เราก็โมโหแล้วว่า ทำไมเพื่อนไม่ชมเราล่ะ เพราะตัวของเราเสพติดคำสรรเสริญเยินยอเสียแล้ว บางทีขนาดเป็นพระสงฆ์ก็เป็นได้ ไม่ใช่โยมเป็นแต่อย่างเดียวเท่านั้น พระเองก็เป็นได้ ต้องระวังให้ดี แล้วไม่ใช่แค่นิสัยที่ไม่ดีเท่านั้นนะ จะสร้างทัศนคติที่ไม่ดีให้เกิดขึ้นอีกด้วย นั่นก็คือ จะมองเห็นประเทศของเรานี้ดีเกินความเป็นจริงไป พอมองเห็นเมืองไทยมันดีเกินจริงแล้วเนี่ย ก็จะไม่มีการคิดที่จะพัฒนาปรับปรุงแก้ไขอะไรเลย เวลาที่ใครทักท้วงว่าเมืองไทยมีข้อบกพร่องตรงนั้นตรงนี้ เช่นรถติดมากเป็นที่สุดของโลกเลย เราก็จะเกิดไม่พึงพอใจขึ้นทันที เพราะว่าชาวต่างชาติเขาชมว่าเมืองไทยดีอย่างโน้นอย่างนี้ แต่พอมีใครมาติติงนิดเดียวก็โกรธเขา แต่มันทำให้คนไทยเรานั้นเสพติดคำพูดที่ถูกอกถูกใจ คนเราถ้าไปหลงไปชื่นชมในสิ่งที่ถูกใจเข้า มันก็เป็นโทษกับตัวตนเองในระยะยาวได้ เพราะว่าสิ่งที่ถูกใจนี้คืออะไร ก็คือสิ่งที่มันสนองกิเลสของคนเรานี่แหละ เดี๋ยวนี้ในโซเชียลมีเดีย มีคลิปที่มันมุ่งที่ผลิตทำเพื่อให้ถูกใจคนเรา ถูกใจในตัวเราอีกด้วย อย่างแรกก็คือว่า จะสอดคล้องกับความคิดและอคติของคนเรา เมื่อโกรธ เมื่อเกลียดใคร หรือโกรธเกลียดประเทศไหน ก็มักจะมีคลิปที่จะมาพูดถึงความไม่ดีของที่ไม่ดีนั้นๆ ของผู้คนเหล่านั้น ของประเทศโน้นประเทศนี้ มันถูกใจเรา แต่มันก็ไปปลุกให้เรานั้นเกิดความโกรธความเกลียดมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวนี้ในโซเชียลมีเดียนั้น มีคลิปมีข่าวที่กระตุ้นความโกรธความเกลียดมากมาย เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นข่าวที่มีคนชอบดูมากและชอบแชร์กันมาก เขาเรียกว่าเป็นข่าวเป็นภาพที่เพิ่มการว่าจ้าง ภาษาของวงการโซเชียลมีเดีย คือเพิ่มกดไลค์กดแชร์ ดูมากๆก็ยิ่งดี ฉะนั้นเดี๋ยวนี้ในโซเชียลมีเดียมักจะมีภาพหรือว่าข่าวที่กระตุ้นให้เกิดความโกรธความเกลียดกันมากขึ้น บางทีก็เป็นข่าวลวงภาพเป็นเท็จแต่มันสะใจมนุษย์เรามากมันถูกใจนี่ถูกใจอย่างแรกแล้วแต่ตอนหลังนี้คนก็เริ่มจับทางได้แล้วว่า คลิปพวกนี้มันเป็นคลิปที่หลอกเพื่อกระตุ้นความโกรธความเกลียดเพื่อเพิ่มยอดก็เปลี่ยนมาเป็นการสรรเสริญเยินยอพูดถึงเมืองไทยว่าดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ คนไทยดีอย่างโน้นอย่างนี้ พุทธศาสนาไทยดีอย่างโน้นอย่างนี้นี่แหละ ถ้าเราไม่รู้จักการพิจารณาที่ดีก็จะทำให้ตัวเรานั้นหลงไหลความถูกใจอันนี้ ไม่สนใจว่าถูกต้องหรือไม่ คนเราถ้าไปสนใจไปยึดติดความถูกใจมากกว่าความถูกต้องแล้ว มันก็จะเจริญได้ยาก แล้วก็จะมีความทุกข์ได้ง่าย เพราะว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นกันทุกวันนี้ เพราะคนเรามักจะไปยึดติดความถูกใจกันมากขึ้นเช่น อาหารที่ถูกใจบ้างละคำพูดที่ถูกใจบ้างละแล้วมันทำให้คนเรานั้นมีความทุกข์อาหารไม่ถูกใจแต่มันถูกต้องมีประโยชน์ต่อสุขภาพเราก็ไม่กินกัน ก็เกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายอีกคำพูดบางอย่างไม่ถูกใจเราแต่มันถูกต้องเช่นคำทักท้วงคำวิพากษ์วิจารณ์แต่พอเราได้เจอกับคำเหล่านั้นเราก็จะเกิดความโกรธโมโห เพราะมันไม่ถูกใจเราทั้งๆที่มันถูกต้องนะ แล้วเดี๋ยวนี้ ก็มีประเภทที่สร้างภาพให้มันดูถูกใจขึ้น แล้วเราก็จะหลงเชื่อโดยเฉพาะในยุคนี้มันมี AI ที่เกิดมาสร้างภาพสร้างข่าวถูกใจคนเราทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นความโกรธความเกลียดศัตรูคู่ตรงข้ามหรือว่ากระตุ้นให้เราเกิดความหลงไหลยินดีในคำสรรเสริญเยินยอ แล้วเดี๋ยวนี้เราก็เชื่อมันง่ายๆในกาลามสูตรต่อไปต้องมีอีกข้อหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเป็นข้อที่ว่าอย่าเชื่อเพียงเพราะถูกใจเรา อะไรที่ถูกใจจงอย่าเพิ่งรีบเชื่อง่ายๆไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือว่าความไม่ดีของฝ่ายตรงกันข้ามผู้กรณี หรือพูดถึงความดีของเราประเทศของเราวัฒนธรรมของเราศาสนาของเรา อันนี้มันถูกใจทั้งนั้นแหละแต่มันไม่ถูกต้องเพราะเป็นการโกหกปรุงแต่งเพื่อหวังผลประโยชน์แล้วคนไทยส่วนมากเป็นคนประเภทที่เชื่อคนง่ายเชื่ออะไรง่ายๆอะไรที่ถูกใจก็เชื่อเอาเลยก็ตกเป็นเหยื่อเขาได้ง่ายๆเดี๋ยวนี้ก็มีพวกนี้แหละที่เรียกว่ากำลังตกเบ็ดคนไทย เพื่อเรียกยอดวิว เพื่อจะได้มีผู้คนติดตามมากๆเพื่อจะได้มีสปอนเซอร์มีโฆษณามีธุรกิจตามมาอีกมากมาย ถ้าเป็นคำพูดที่ดีๆถ้าถูกต้องก็อนุโมทนาด้วย แต่คำพูดที่ดีๆ ถ้ามันไม่ถูกต้องเราก็อย่าเพิ่งเชื่อแม้ว่าจะถูกใจของเราก็ตามทีอันนี้มันจะทำให้เรานั้นเป็นคนที่มีความมั่นคงในจิตใจได้ เพราะชีวิตของคนเรานั้นจะต้องเจอกับสิ่งที่ไม่ถูกใจมากมาย อย่างเช่น ความแก่ ความเจ็บ ความป่วย ความพลัดพราก สูญเสีย ความล้มเหลว รถติด ฝนตก พวกนี้คือสิ่งที่ไม่ถูกใจเราแน่นอน ถ้าเราหวั่นไหวใจกระเพื่อมเพราะความไม่ถูกใจ เราก็จะมีทุกข์ได้ง่าย แต่ถ้าเราเอาความถูกต้องเป็นหลัก เหตุการณ์ต่างๆที่พูดมานั้น มันมีความถูกต้องของมันอยู่ในตัวแล้ว อย่างน้อยก็แสดงธรรมะให้เราได้พบเห็น ถ้าเราเอาความถูกต้องเป็นหลัก เราก็จะไม่มีทุกข์ แม้ความถูกต้องนั้นจะไม่ถูกใจเราก็ตามที แต่เชื่อเลยว่าชีวิตของคนเราจะต้องเจอกับสิ่งที่ไม่ถูกใจเยอะมากมาย แต่สิ่งที่ถูกใจก็มีแต่น้อยมาก แต่ถ้าคนเราแสวงหาสิ่งที่ถูกใจ หลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ถูกใจ เราก็จะมีความทุกข์เป็นที่สุด แล้วก็จะตกเป็นเหยื่อได้ง่ายๆ ตอนนี้โดยเฉพาะคนไทยตกเป็นเหยื่อของภาพข่าวที่ปลอมที่เรียกกันว่าเฟกสร้างลวงขึ้นมาเรียกว่า fake news แล้วเดี๋ยวนี้ก็จะมีพวกประเภทอวยคนไทยให้หลงเชื่อกดไลค์กดแชร์ แล้วเราก็ภูมิใจในตัวเราเอง ทั้งๆที่มีความบกพร่อง สิ่งที่ควรแก้ไขก็มีอีกมาก แต่มองข้ามไป อันนี้จะเกิดโทษกับเราในระยะยาวได้ ต้องหนักแน่นมั่นคงเอาไว้ อย่าไปหลงเชื่อง่ายๆ ถามใจของเราว่ามันจริงหรือเปล่าที่เขาพูดมานั้น แม้เขาจะสรรเสริญเยินยอก็ตามที อันนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนพระสาวกว่า เวลาที่ใครสรรเสริญพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ ถ้าท่านดีใจ โทษก็จะเกิดขึ้นกับท่านเอง ท่านต้องถามก่อนว่าที่เขาพูดมานั้นจริงไหม ถูกต้องไหม มีในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์หรือเปล่า ไม่ใช่เขาพูดมาสรรเสริญมาก็เชื่อหลงเลย อันนี้แหละจะเกิดโทษกับตัวท่านเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเตือนเอาไว้กับพระสาวก ซึ่งก็ควรจะเอามาใช้เตือนกับตัวตนเองบ้างด้วยเหมือนกันนั่นเอง บทบรรยายโดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ